เองกินเองพี่น้องคึเก่า
ย่างสด
บ่ได้ไปไสพี่น้องอยู่เรือนคึเก่าแหล้ว
ๆเชฟกำลังย่างอยู่นี่
บ่ได้ไปไสดอก อยู่เรือนคึเก่าย่างหมูกะทะกินคึเก่าพี่น้อง
ฝีมือเชฟเบ่ง
พี่น้องเนาะ นี่ เบิ่งน้ำแจ่วพี่น้องเอ้ย
อ้าวสบายบายสบายดีพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้พาพ่อแม่พี่น้องไป คลิปพี่น้องเนาะ ว่า พาพี่น้องเฮ็ดคลิปหยังพี่น้องติดตามเด้อพี่น้องเด้อ อือ ให้พี่น้อง พาพี่น้องไปเบิ่ง ตัวนี้ มีคลิปหยังมาให้พี่ให้น้องเบิ่งอีก ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เด้อพี่น้องเด้อกด Subscribe ให้นำเป็นกำลังใจ รอติดตามพี่น้องว่าสิมีคลิปหยังพี่น้อง ไปพี่น้องบ๊ายบาย อ่าบ่แม่นคลิปหยังพี่น้องนี่ย่างคึเก่าพี่น้องหมูกะทะพี่น้อง หอยแหน่ ย่างคึเก่าพี่น้องย่างคึเก่า พาพี่น้องมากินปิ้งย่างคึเก่านี่แหละ บ่ได้ไปไสดอกพี่น้อง อืม เห็นบ่พี่น้อง หลายอย่างพี่น้อง หอยแหน่ ปูแหน่หมึกแหน่พี่น้องรวมกันได้หลายอย่างพี่น้อง เฮ็ดเองกินเองคึเก่าพี่น้อง อืม พี่น้องมากินปิ้งย่างคึเก่าหั้นน่ะ ใส่บักสองสาวไปเด้เนาะพี่น้องเนาะคือสิคัก น้ำจิ้มพี่น้องหรือว่าแจ่ว แซ่บๆพี่น้อง เองกินเอง บ่ได้ไปไสพี่น้องอยู่บ้านคือเก่าเพิ่นว่าเนาะพี่น้องเนาะ อืม อืมหอยแครงพี่น้อง เฮ็ดกินเองอยู่บ้านพี่น้อง บ่หานอกข้างนอก อืม ยั่วๆพี่น้องยั่วๆ อืมเนาะพี่น้อง อืม บรรยากาศให้พี่ให้น้องเบิ่ง อืม นี่เชฟเพิ่นพี่น้องเชฟเพิ่น อืมยั่วๆพี่น้อง เชฟเพิ่นกำลังย่างพี่น้อง เชฟเพิ่นว่าย่างสุดฝีมือเลยพี่น้อง แซ่บๆเพิ่น บรรยากาศพี่น้อง นี่ น้ำแจ่วแดงอย่างครึ่งพี่น้องเนาะ พี่น้อง เพิ่นกำลังย่างเพิ่นกำลังปรับเตาเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะปรับเตาเพิ่น มันร้อนแรงหลายเพิ่นว่ามันไหม้ก่อนสุก พี่น้อง บรรยากาศแบบนี้แหละ ครับพ่อแม่พี่น้องถ่ายบรรยากาศให้เบิ่ง กินแบบนี้พี่น้องช่วงโควิดเนาะออกข้างนอกบ่ได้กินแบบนี้นี่แหละเพิ่นว่ากินในบ้าน ซื้อมาย่างกินเองโลด บ่ต้องไปข้างนอกพี่น้อง บรรยากาศสดๆพี่น้อง แบบนี้เด้อพี่น้องเด้ออ่าถ่ายนี่ บ๊ายบายพี่น้อง พ้อกันคลิปหน้าพี่น้องว่าคลิปหน้าสิพาพี่พาน้องไปถ่ายคลิปหยังพี่น้องอ่าถ้าสองพี่นี้อยู่ในกระแสบ๊ายบายพ้อกันคลิปหน้า